เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยอีกแล้วครับ แล้วนี้ก็จะเป็นเกม Chain Dungeons ตอนที่สองนะครับ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเล่น อี พี สอง แต่ว่าเล่นไปสักพักแล้วมันก็เริ่มเพลินครับผม แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ออกไปจับโปเกมอน <laughs> ก็เลยเข้ามาเล่นเกมนี้นะ จริงๆผมก็เล่นทุกวันแหละ แต่ก็ ค่อยๆเล่นนะครับ ตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี วันนี้นะครับ มันมีอัปเดตตู้กาชาใหม่ เป็น Rainbow Gacha หลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยมันมีไอตัวอัลฟามา แต่ว่าแม่งใช้ stamina สี่สิบ แล้วผมยังล่าไม่ได้ไง ผมยังอ่อน นะฮะ ก็เลยไม่ได้ แต่นี่มันมีตู้กาชามา น่าสนใจมาก มันเปิดแค่ถึงวันที่สิบสี่ด้วยนะ เพิ่งเปิดเมื่อประมาณ สิบเอ็ดโมงของวันวันแม่เนี่ยครับ วันที่สิบสอง เดี๋ยวเราจะมา summon แล้วมาลุ้นกันว่าจะได้เจ้าอัลฟาหรือเปล่า วันนี้ก็ บอกเลยว่าผมเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะฮะ หลังจากที่ไปตะลุยเก็บสร้างอาวุธชุดเกราะมา นี่ ผมก็ได้สร้าง อยู่ไหนวะตัวเรา นี่นี่นี่เปลี่ยนอุปกรณ์ ตอนนี้กลายเป็นจอมเวทครับ ใช้ไม้คทาเพราะว่า skill มันโจมตีหมู่ แล้วก็วิ่งแค่สี่บล็อกถึงหกบล็อกเท่านั้น นะฮะ แล้วก็ได้หมวกมา เกมนี้ <laughs> หนุก หนุกครับ หนุกอย่างคาดไม่ถึงเลย ส่วนมอนก็เป็นชุดเดิมนะครับ วันนี้เราจะไปลงดันกัน เราจะไปลงดันล่าปูนะฮะ เอ้ย มันไม่ได้อยู่ในนี้ ดันนี่อยู่ไหนเอ่ย นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ครับ มันจะมี dungeon ให้เราลงไปล่าของเพื่อมาทำชุดนะครับ อย่างอันนี้เป็นดันชุดลิง เนี่ย มันจะมีสามระดับ แต่ผมเคลียร์ระดับแรกไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นธาตุที่ผมแพ้ทางครับ นี่ผมอุตส่าห์ไปสร้างอาวุธกับชุดเกราะน้ำมาเพื่อจะมาจัดการดันปูครับ นี่ผมจะเอาชิ้นส่วนปูมาทำชุดปูนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงชั้นสอง พอชั้นแรกเมื่อกี้ผ่านมาได้อย่างลากเลือดมาก จะให้ดูว่าเราจะผ่านกันได้ไหมนะครับ เนี่ย เราอย่างน้อยเราชนะทางเว้ย เรามี ธาตุน้ำ นี่ยืมเพื่อนเป็นธาตุน้ำไปด้วย ไปเลยสู้เขา เลเวลแม่งแบบขึ้นช้ามากอะผมต้องหาตัวโปโปรอนมาให้มันกินนะฮะ นี่โอ้ เรามาดูว่าจอมเวทเราจะ ยิง แรงไหม เนี่ยมันจะยิงโจมตีหมู่ผมก็วิ่งฉีกออกไปได้ เชดเป็นไง ถ้าเป็นพวกดาบนี่ต้องวิ่งไปใกล้ๆนะฮะ นี่แค่สี่เชนมันก็โจมตีหมู่แล้วอะ <laughs> เป็นจอมเวทจอมหลอย ค่อยๆหลอยไปอยู่ไกลๆนะ โอ้ได้หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าเลย โอ้ นี่ฮิวได้ด้วยครับ วิ่งไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อแต่ระยะใกล้มันจะไม่โจมตีเลยนักเวท แม่งเน้นโจมตีหลอยไกลๆจะตายแล้วเนี่ย ฉีกไปทางนี้ดีกว่า <laughs> หนีไปไกลๆฮะ เฮ้ยอะไรวะทำไมชั้นแรกกับชั้นสองมันต่างกันลิบลับขนาดนี้ ความฝันที่จะลง ชั้นสามผมก็คงหมดไปแล้วสินะ โหย เอาไงดีวะเนี่ยไม่มีตัวธาตุ สายฟ้าเลยต้องออกไปเปิดกาชาให้ได้ครับ หนีก่อนหนีก่อน ยิงเวทไกลๆ โอ้ยเทิร์นจะหมดแล้วด้วย วิ่งยังไงดีวะ โอ้ย มันระเบิดตัวเองว่ะแล้วดูเลือดผม บ้าหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> เชี่ยอะไร โหดไปปะเนี่ย สาดเปลี่ยนไปเป็นจอมเวทแล้วนะ โมโหว่ะเอากดผิดฟื้นมาเลยครับ เปลืองเพชรชะมัด อ้าววิ่งยังไงดีวะเนี่ย เริ่มเริ่มหัวร้อนครับเริ่มหงุดหงิดทำไมมันช่างต่างกันขนาดนี้ โอ้โหตีเข้าหนึ่งอ่ะ แม่งบ้าวะ ตายไส้ปูโพไซดอนฆ่ามัน นี่พันกว่าพันกว่า <laughs> เฮ้ยตายสิโดนขนาดนี้ เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้เราผิดพลาดไปคราวนี้เราต้องไม่แพ้ฮะ หกเชน ไอ้อ้วนนี้เมื่อกี้แม่งไล่ฆ่าเราจนจะตายเลยนะฮะไอ้ตัวนี้ ผมวิ่งยังไงดีวะ วิ่งไปเก็บเลือดก่อน โอ้โห เบเวอรี่เชนเบเวอรี่เชนต้องสิบห้าไม่ถึงว่ะ โอ้ย แม่งระเบิดตัวเองอีกแล้วเลือดเหลือครึ่งหลอด โอ้โหเพิ่งมาถึงชั้นสาม ท้าไม้ใต้นักเวทดูหน่อยสิ เข้าหนึ่ง ไหนลองดูดิตัวนี้ใช้ท่าไม้ตายเข้าเท่าไหร่ หนึ่งเหมือนกัน ชิปหายแล้ว มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นักเวทเรานะฮะ แอบหลอยไกลๆแยบๆไปก่อน โอ้โหแม่งยิงไกลด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายห่าแล้วเนี่ย หนีก่อน หนีไปไกลๆครับ โอ้ผมวิ่งไม่ดูอะไรเลยนะเนี่ย โอ้โหแม่ง ตายได้แล้ว เรียบร้อยครับ ชั้นสี่ ไม่รู้ว่ากูกดเพชรหมดแน่จนกว่าจะผ่านนะ โอ้แม่งเกรียนว่ะมีตัว นี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ ผมโมโหแล้ว โพไซดอนวิ่งไปฆ่าแม่งเลย เจอโพไซดอนโพไซดอนยังตีเข้าหนึ่งเลย แต่ไม่เป็นไรเน้นปริมาณ เน้นปริมาณหลายๆฮิตเป็นไงล่ะ เรียบร้อยไอ้ยะยังจะมายิงได้อีกนะ โอ้ยวิ่งเชนยังไงให้ครบสี่วะเนี่ย หนีไปทางนี้ก่อน อ่าแม่งตามมายิงกูอีก <laughs> เหลือเลือดสามร้อยไปสู้บอส นี่ฉันแค่ใช้ stamina แค่สิบห้านะครับ โอ้โหแม่งโหด โหดสัตว์รัสเซียเหลือเกิน ไม่ตายก่อนเลยมาถึง เรียบร้อยเก็บลูกกระจอกโอ้โหบอสเลื่อนไม่กระดิกครับผม งานงอกครับ เฮ้ยนี่ตัวนี้ถ้าไม่ตายทั้งจอ ไตฟีด ต้องลองแล้วครับ มังกรน้ำแข็ง โอ้ อยากได้เลย วิ่งยังไงดี ผมวิ่งยังไงดี วิ่งหลบมาก่อน โอ้โหมีมีกับดักข้างทางด้วยนะครับ วิ่งหลบก่อนเดี๋ยวจะเอาโพไซดอนวิ่งขึ้นไป โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่โดนนี่ครับ อ่ะนี่แหละโดนทีนึงลดพลังก่อน ลดเกาะอันนี้นี่เราฮิวได้ ไม่ฮิวอ่ะ จัดการมัน ชี้ฆ่ามันให้ตายลูกโอ้ไม่ตายกูตายครับ โอ้ยยังยัง มันเพิ่มพลัง ผมวิ่งหนีก่อน จะรอดไหม โอ้ ไม่ยอมอีกนิดเดียวเองแม่ง เฮ้ยนึง อยู่ใกล้เอานี่ไฟยิงแม่งก่อนเลย มังกรไฟ ห้าพันไม่ตายด้วยฮะ โพไซดอนฆ่ามันฆ่ามันกระทืบมันอีกนิดเดียว แม่งเอ้ยชนะแล้ว ตายไปสองรอบ โคตรเบืองเพชรเลยครับ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอฝึกวิชามาก่อนนี่ ให้ปีกมังกรมา เนี่ยครับพวกวัตถุดิบก็จะเอาไว้สำหรับสร้างอาวุธชุดเกราะนะครับเนี่ยได้ของปูมาผมจะไปทำเกราะปู ต้องล่าอีกหลายรอบเลย โอ้ chili crab soup เนี่ยครับมันทำเกราะอาวุธได้เพื่อเสริมแกร่งให้ตัวเรานะฮะ เยโจ add เพื่อนไปเลยครับมังกรตัวนี้โหดมากแม่งทั้งจอ มาถึงเวลาทีเด็ดแล้วต้องหาตัวมาเสริมแกร่งแล้วนะครับ ผมจะจัดการ เปิดกาชาครับด้วยเพชรที่มี ล่า อัลฟาครับ สิบ เอ็กซ์ Rainbow Gacha นะครับนานๆมาทีไม่ได้มาบ่อยๆมันต้องมาแล้วล่ะ อัญเชิญ ฟึบ ขอไข่ลุงไข่ลุงอุ้ยไข่ลุงสองใบ ไข่ลุงนี่ห้าดาวแน่นอนนะฮะ ตัวอะไรเนี่ยมา เฮ้ยที่รู้ผมได้ห้าดาวสองตัวเฮียได้สี่ดาวว่ะเจ๋งว่ะ ตัวเทพดิอัลฟาดิ เทอร่าไนท์ ตัวนี้ตัวอะไรวะอุลตร้าแร เฮ้ย กาเวียนอันนี้แม่งเหมือนแบบอัศวินโต๊ะกลมเลยนะครับถ้า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เป็นหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมอัลฟาดิ อาโฟได โอ้ ได้แต่ตัวเท่ๆฮะวันนี้ โอ้ได้สี่ดาวเต็มไปหมดเลย แล้วคราวที่แล้วผมเปิดไปเพื่ออะไร ลุงนี้กูรอเรนโบว์ดิอ่ะ โอ้ยตัวเจ๋งๆอ่ะ หุ้ย โอ้ยจี๊ดจ๊าดมากเลยแต่ละตัว เอาไงดีวะ มันไม่มีอัลฟามาหรือว่าตัวนั้นคืออัลฟา อัลฟาไม่มา เนี่ยแต่มันคุ้มจริงนะครับได้ห้าดาวอย่างที่มันบอกเลยได้ต้องสองตัวเนี่ย ไปดูมอนกันฮะ กล่อง monster นี่เนี่ยกาเวียน ความเสียหาย ธาตุดินนะครับ เป็นธาตุดินความเสียหายปานกลาง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ monster เทพเจ้าอ๋อ โจมตีเป็นรูปเพชร ยังไงวะ น่าจะเป็นแบบ สี่เหลี่ยม เอ๊ะอลังการงานสร้างมากตื่นตาตื่นใจ ตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็น่าเล่นพลังเยอะมากครับ ตัวนี้ดูแบบ เอช พี เจ็ดร้อย Attack พันหนึ่ง โอ้ ตัวนี้เก่งกว่าเยอะเลย อะไรวะทำไมเลเวล มันมันเก่งกว่าเยอะเลยวะ แต่ได้ธาตุดินอีกแล้วแม่งไม่ได้ธาตุสายฟ้าเลยอะ เอาวะใช้ให้หมดเลย อยากได้อัลฟา เอาวะ อีกสักรอบแล้วกัน ปิดคลิปนี้มันต้องมาแล้วล่ะ เฮ้ยตัวผมเต็มปะวะ นี่ให้ไข่ลุงอย่างละสองใบรอบหนึ่งสองใบนะฮะ แถมว่ะ โอ้มังกรโบมังกร นี่โอ้มังกรพวกนี้ตอนแรกผมนึกว่าแม่งเจ๋งคือแม่งมีทุกธาตุเลยนะฮะ ไอตัวนี้เรามีแล้วสามดาว เอเทนนะเอ้าแม่งได้เฮ้ยได้ไง นี่ไง อัลฟา เชดโด โคตรเท่ มาว่ะ โอ้ดูค่าพลังครับ เอช พี พันสาม Attack สองพัน Giga Cross Slash ด้วยครับ ได้สองตัวเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยอนุบิด นั่นอัลฟาออกมาสองตัวพร้อมกันนะฮะสุดยอด เอาลงแม่งสองตัวเลย <laughs> หมดตูดแล้ว เอาเอาเอาขยายเลยครับ เดี๋ยวค่อย พอไหมอ่ะ โหต้องขยายอีกผมว่าแล้วตัวผมเต็ม โอเค พอแล้วฮะสบายใจแล้วไปดู skill อัลฟากันดีกว่าก่อนจะจากกันไป เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะมาเล่นต่อนะฮะเกมนี้ ถ้า เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เยอะชอบเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นต่อนะฮะ นี่อัลฟาได้มาสองตัว หรือว่าทำไมค่าพลังมันดูไม่เท่ากันวะ อันนี้เลเวลสอง Attack สองพันเก้าสิบอ๋อ พอเลเวลออกมาเนี่ย นี่โจมตีด้วยธาตุดินพันเปอร์เซ็นต์พร้อมผลักศัตรูรุนแรงขึ้นสองเท่าเมื่อโจมตีไปพวกมังกร โอ้นักฆ่ามังกรนี่เอง กางเขน สุดยอด รอบหน้าพี่จะไปแก้แค้นไอ้ปูนะครับ ดินชนะไฟปะวะ ไม่ใช่เด สุดยอดได้ตัวมาเพียบเลยนะฮะ วันนี้ ก็ พอแค่นี้ดีกว่า ที่เกมนี้นะครับเราพยายามหาอาวุธชุดเกราะชนะธาตุไปลุยอย่างเช่น dungeon เนี่ย มันจะเป็นธาตุธาตุของมันไปอะครับ เนี่ยธาตุน้ำเราก็เอา ธาตุสายฟ้าไปสู้นะฮะ เพราะว่ามันจะรุนแรงเนี่ยด้านบนมีบอกไฟชนะ ดินดินชนะลมลมชนะน้ำน้ำชนะไฟ เทคนิคคือเอาตัวชนะธาตุไปสู้ครับแล้วก็จัดทีม ให้มันดีๆจริงๆเรื่องมอนเนี่ย skill แม่งแบบ เยอะมากเลยนะมีทั้งแบบเสริมกันอย่างไอตัว ผมเอาโพไซดอนน้ำไปผมก็ต้องเอาไอตัวนี้ไปด้วยซึ่งมันคอยสร้างบล็อกสีฟ้าครับผม ขึ้นมานะฮะ ทำให้เราใช้โพไซดอนโจมตีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผม เดี๋ยวก็ไปจัดทีมกันก่อนได้อัลฟามาแล้วฮ่าฮ่า โอเคครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ติดตามกิจกรรม ของไอเกม Chain Dungeons ได้ที่ Facebook Fanpage เขาเลยนะครับจะมีขึ้นมาที่ด้านล่างนี่เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ นะฮะ part สามน่าจะมาอีกสักพัก ครับ ก็อย่าลืมกด subscribe channel Mobilelooper ไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเกมใหม่ๆจากผมได้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย